ถ้าตอบเกิน9ฝั่งบิวโดน
เออมาละ
หนึ่งสองสาม
จะโดน
อุ้ยเขาตั้งใจฮะเขาตั้งใจ
เอางี้ดีกว่ามีกติกาไหมถ้าตอบเกิน9ฝั่งบิวโดน
เออมาละ
ไม่บอกไปแล้วไง
อ่ะเริ่มใหม่ นี่อะไร
ผิว
อ่ะผิว
ผิวสวย
ผิวดีผู้หญิงมีอะไรนี่
ผิวรักยิ้ม
ข้ามเลย ที่นี่เป็น
ที่นี่คือบ้านที่นี่คือบ้าน
พนักงานทำงานใน
ออฟฟิศ
ออฟฟิศอะไร
ออฟฟิศบอนดี้เจลลี่
กินแล้ว
กินแล้ว
เจลลี่ปุ๋ง
กินแล้วมันโอ้โหไม่อยากกินต่อแล้วอะ
กินแล้วอิ่ม
เออไปดิ
แจ้ครู
แจ้คือซีโอตัวน้อย
ไป เอาละอันเนี้ย
ลูกกลมๆเหมือนตัว
ไม่
เมลอน
ผิวไม่ใช่ผิว
ผิวสวย
เร็วปลามี
พี่ออย
ไม่อีกอันนึงอีกอันนึงผิวสวย
ฉีดแล้วมันฉีดอะไรเข้าไป
ฉีดคอลลาเจน
ไป
ไป
กี่คะแนนคะ5 คะแนน5 คะแนน
ไม่สนลูกใครทั้งนั้น
และบอนดี้เจลลี่เกมได้จบลงไปแล้วผลการตัดสินใครชนะคะ ทีมซีโอตัวน้อย คราวหน้ามาแก้มือกันหน่อยไหม โอเคเดี๋ยวคราวหน้าถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มานะคะสำหรับบอนดี้เกมวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย